แน่นอนครับแข็งแรงครับปอดใหญ่ครับ ทนครับ cardio ดีครับ
อืมสับล่างไปก่อนครับเมรี น่าสนใจครับวันนี้แองจี้จะ ใช้การต่อสู้แบบไหนครับมาสู้กับเมรี
เมรีนี่เป็นคนดักจังหวะสองได้เก่งนะครับ แล้วก็แม่นนะครับ ดูครับ ยังจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ครับแองจี้ไซเอชครับ เมรีตามด้วยแข้งขวาไปครับเตะหลุดครับ
ดูแล้วค่อนข้างระมัดระวังตัวเลยครับเมรีไม่ประมาทครับ
ก็ยังหาทางยังจับจังหวะกันอยู่ครับ
สับล่างครับเมรี ไต่ขวามาเจอจิ้มลำตัวครับ
สวยครับ ก้าวเสียบครับแม่โดนไปปลายโอ้ข่าวขวาโดนครับเมรีแล้วดูการขวางหน้าของเมรีครับ ดูครับ โอ้นี่เป็นศาสตร์นะครับของการคลินช์หรือว่าคุกวงในในแบบนี้ครับ
พยายามจะจิ้มลำตัวครับยังไม่ถึง เจอขวาของแองจี้ครับ
<laughs> ยิ้มครับเมรี โดนครับแม่ ยิ้มกลบเกลื่อนครับ โอ้แข้งขวาตามด้วยหมัดขวาครับไม้คู่ครับสวยงามครับ แอบ เข่าเข้าไปครับไล่แขนพยายามจะ
ดูลูกกันของเมรีครับกันแองจี้ไม่ให้ออกอาวุธนะครับ
แองจี้ก็ไม่สนนะตีทั้งกันนั่นแหละครับ ดูครับ โยกโยกหาจังหวะอยู่ครับเมรีเสียบครับโอ้ยทำได้ดีครับจังหวะนี้
แม่พุ่งเขาเสียบดื้อๆเลยนะครับ
โอ้ยแม่พยายามจะสะบัดศอกแต่ไม่โดนครับ หมัดของแองจี้ก็ยังโดนปลายปลายหมัดครับ เมรีก็วืดไปครับ อ่ะจิ้มซ้ายได้ทีครับเมรี
แม่ก็ยังไม่กล้าเข้าเลยครับแอนจี้ครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าเมรีจะเตรียมอะไรไว้รอท่ารอรับ
หมด
ไม่มีใครยอมใคร โอ้ยังอาศัยแข้งยาวๆถีบไปครับเมรีเข้าคลุกวงในไล่แขนตี ปล้ำแขนไล่แขนครับชิงจังหวะกันเป่าบอยแยกออกมา แม่จะออกซ้ายยังไม่มีจังหวะครับเมรี โอ้โหแต่ว่าเข่านี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เป็น signature ของเธอเลยครับ
โอ้ย โอ้ใต้ตาขวาซ้ายของเมรีก็มีรอยแดงๆจ้ำๆเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรเข้าไป
โอ้ดูขยันดูมุ่งมั่นเหลือเกินครับ
โอ้
แอนจี้
แต่แข้งของเมรีนี่แม่ ถือว่าใช้การได้ดีนะครับรวบรัดตีครับ เหลี่ยมตัวดีครับเมรีครับ ทำไงครับจะเสียบได้ไหม
จังหวะวงในนี่เมรีทำได้ดีกว่าครับ
นี่ครับโอ้มีอาการครับโอ้กัดฟันกรอดเลยครับโดนเข่าของเมรีเข้าไปครับแองจี้ไซเอส
โดนย้ำๆซ้ำๆไม่ดีครับเจอแข้งขวาครับเต็มลำตัวพยายามต่อยหมัดที่ดูแล้วก็มันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่เลยครับแอนจี้
ก็ อุ้ยแม่ศอกเฉียวปลายครับเมรี
เดินหน้าครับโอ้โหเสียบซ้าย
โอ้เริ่มดุดันขึ้นแล้วครับในยกที่สองนี่ครับเมรี
จะเข้าก็ยังไม่กล้าเข้านะครับแอนจี้ ถีบขวานำ เมรีนี่ไม่ต้องขยับมากครับ รอท่ารอรับแอนจี้
โอ้ แม่เป่าบอยครับพยายามสับให้เร่งให้ต่อยกันครับแม่แต่ นี่ครับ จังหวะวงในของเมรีครับ ตีได้สองทีครับ
แต่ซ้ายก็ยังไม่เข้าครับแอนจี้
ก็ยังติดบังเมรี ก็ผ่อนหนักเป็นเบาปัดอาวุธของแองจี้ได้หมดครับดูภาพช้าไม่เห็นเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับ แข้งขวาครับ
เริ่มจะออกได้ชัดเจนมากขึ้นเลยครับเมรี
นี่ครับถีบกันเอาไว้ครับนี่ครับยกขาบังครับโอ้เก็บอาวุธได้เก่งมากครับเมรี การเก็บอาวุธก็คือการป้องกันการโจมตีจากคู่ต่อสู้ครับ นี่ครับดึงหลบ ก้าวเสียบ
ก็พยายามเดินเข้ามานะครับจะเจอแข้งขวาของเมรีครับแอนจี้ วงในก็ไม่ได้ดูว่าเหนือกว่าครับดูการตีของเมรี ต่อยไปด้วยยิ้มไปด้วยครับเริ่มมีความมั่นใจนะครับ เมรีพยัคฆ์สมุยยิม
โอ้โรยไปเลยครับแองจี้ครับ ต่อยไปยิ้มไปแล้วครับเมรีครับ
ลักษณะภาษาทางกายภาพดีๆเหลือเกิน
จับตี
รวบตี
<laughs> หันมายิ้มหวานให้กับกล้องแล้วเมรีแม่อารมณ์ดีจริงๆครับ ปัจจุบันนี้ก็ไปอยู่กับคุณแมทธิวแล้วครับที่คงสิทธาเป็นเมเป็นเมรีคงสิทธาไปแล้วครับ
ปรับวงในครับดูครับก็ไม่ได้เหนือกว่านะครับแอนจี้ไซเอส
โอ้เต็มไปด้วยความมั่นใจแล้วครับเมรีครับ ทำอะไรก็ดูดีดูดูครับ
โอ้โห
โอ้จะพยายามสะบัดศอกก็แม่เมรีก็เอาแขนขวางเอาไว้ครับ หมัดก็คร่อมครับ โอ้กลายเป็นว่าอาวุธแองจี้ไซเอสนี่แม่แทบไม่มีนี่ครับกลายเป็นโดนหมัดของเมรีเข้าไปอีก
พยายามปล้ำตีครับ มั่นใจเลยครับยิ้มเลยครับเมรีสบายๆครับ ต่อยไปตามรูปเกมต่อยไปตามจังหวะ
ถ้า dance ตามจังหวะปีกองได้นี่เมรีแกคง dance ไปแล้วครับ
หมัดก็ยังไม่แม่นนะครับแอนจี้ไซเอส ดูเหมือนว่ามันจะค่อนข้างเก้งก้างไปเลยครับ
ส่งยิ้มให้กับแฟนมวยรอบเวทีแล้วล่ะครับเมรีพยัคฆ์สมุยยิม
โอ้ย แหม่สองโดนไปทีนึง รวบในครับ รัดล่างแบบนี้แอนจี้ทำอะไรไม่ได้
โอ้แองจี้แม่ไม่มีจุดเปลี่ยนของเกมเลยครับ
แยับซ้าย
โอ้
โอ้โห เดินเข้าไปโดนครับแบบนี้
ไม่ใช่โดนทีเดียวโดนหลายทีด้วยครับ
แต่หัวจิตหัวใจนักสู้ครับ
หัวใจอย่างเดียวไม่พอครับต้องไปพัฒนาครับแองจี้แล้วก็เป็นเมรีพยัคฆ์สมุยยิมครับโอ้ชนะคะแนนไปได้แบบสุดคลาสสิกครับมวยคู่นี้ครับโอ้ต่อยกันยังมีความสุขทั้งคู่ครับ